ตัวเทพฟุตบอล วันนี้ขอเสนอเรื่องเล่าของตัวเทพ ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณเพจ Referee Number 4 ที่ได้แปลเรื่องราวดีๆให้พวกเราได้ชมกัน ยังไงก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามเพจดีๆเพจนี้กันไว้ด้วยนะครับ รับรองว่าท่านจะต้องชอบกันแน่ๆเลยทีเดียว และก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจตัวเทพฟุตบอลของผมไว้ด้วยนะครับ รับรองว่าท่านจะไม่พลาดคลิปต่างๆของเราแน่นอน วันนี้ขอเสนอเรื่อง Lukas Podolski เจ้าชายผู้ลาโลง ทุกงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลานะครับ นี่คือสัจธรรมที่เป็นจริงเสมอ และสำหรับนักฟุตบอลย่อมหมายถึงช่วงเวลาของการผลัดใบเปลี่ยนยุคของทีมอย่างแท้จริง แม้แต่ทีมชาติเยอรมันแชมป์ฟุตบอลโลกปี 2014 ก็ถึงช่วงเวลาเปลี่ยนยุคเพื่อให้สายเลือดใหม่ขึ้นมาอยู่ในทีมนี้ แทนที่รุ่นเก่าๆ ที่อายุมากและล่วงโรยไปตามกาลเวลา ชื่อของมิโลสลาฟโคเซ่ บาเตียนชวายสไตเกอร์ ฟิลิปลาม แพเมเตซักเกอร์ คือชื่อของบุคคลที่แขวนรองเท้าเลิกเล่นไปบ้าง และเลิกเล่นให้กับทีมชาติไปบ้าง เพื่อเปิดโอกาสให้รุ่นน้องได้ขึ้นมา และล่าสุดนั่นก็คือ นักเตะกองหน้าสารพัดประโยชน์ ผู้ได้ชื่อว่าเจ้าชาย อย่าง Lukas Podolski ที่ได้เวลาเลิกเล่นให้กับทีมชาติเสียที แน่นอนว่าในนัดอำลา เขาได้ลงเล่นในแมตช์กระชับมิตร ระหว่างทีมชาติเยอรมัน และทีมชาติอังกฤษในบ้านของตัวเอง พร้อมๆกับแฟนครึ่งแสนในสนาม แถมเจ้าตัวยังได้รับบทเป็นกัปตันทีมอีกด้วย และเจ้าตัวก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ เมื่อกด1ประตูให้ทีมเอาชนะสิงโตคำรามไปได้อย่างสวยงาม ปิดฉากการเล่นให้กับทีมชาติของตัวเองเอาไว้เพียงเท่านี้ หลังเกมเจ้าตัวได้ให้สัมภาษณ์ด้วยความดีใจว่า ด้วยบรรยากาศในเกมเมื่อคืนนี้ คุณน่าจะสัมผัสได้ถึงความผูกพันของผมกับแฟนบอลโคโลน เมื่อคืนมีแฟนบอลโคโลนอย่างน้อย 30,000 คนที่มาชมเกมในสนาม มันทำให้ผมขนลุกเลยแหละ มันทำให้ผมรู้ว่าบ้านของผมอยู่ที่ไหน และการที่ทำได้ดีในสนาม และนอกสนาม มันทำให้ผมภูมิใจมากเลยจริงๆ โพดอสกี้นะครับลงเล่นให้กับทีมชาติไปทั้งหมด 130 นัด และยิงได้ถึง 49 ประตู เป็นหนึ่งในขุนพลเยอรมันสายเลือดใหม่ ที่ก่ำศึกร่วมกับเพื่อนมาตั้งแต่ฟุตบอลโลกปี 2006 ถึงปี 2010 ก่อนจะถึงช่วงพีคที่สุดด้วยการคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกที่ประเทศบราซิลในปี 2014 อันเป็นจุดสิ้นสุดของชุดสายเลือดใหม่ ที่มาพร้อมกับฟุตบอลอันแสนเร้าใจ และความดุดัน อันส่งผลให้ทีมประสบความสำเร็จในที่สุด ขณะที่เกียรติประวัติส่วนตัวของโพดอสกี้นั้นถือว่าเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ประสบความสำเร็จอย่างมากกับทุกสโมสร ทั้งโคโลน ทั้งบาเยิร์นมิวนิกที่เขาเคยคว้าแชมป์บุนเดสลีกาและคว้าแชมป์อื่นๆ มาได้ร่วมทั้งแชมป์ FA คัพกับอาร์เซนอลรวมกระทั่งประสบความสำเร็จในการคว้าถ้วยตุรกีครับกับทีมกาลาตาซารายสโมสรปัจจุบันที่เขาค้าแข้งได้สำเร็จอีกด้วย และด้วยในวัย 31 ปี ช่วงเวลาในการค้าแข้งของเขายังอีกยาวไกล แต่การเลิกเล่นให้กับทีมชาตินี้ทำให้เขาสามารถโฟกัสสมาธิกับทีมปัจจุบันได้มากขึ้น มันอย่างกับภาพยนตร์ดีๆเรื่องหนึ่งเลยนะครับ เราชนะ1-0 และผมสามารถทำประตูชัยได้ ดาวยิงรายนี้กล่าว ผมรู้ว่าผมมีเท้าซ้ายที่เหมือนเป็นของขวัญจากพระเจ้า หรือใครสักคนบนนั้น ผมสามารถพึ่งมันได้ตลอด ผมภูมิใจกับช่วงเวลา 13 ปีที่ผ่านมาเลยจริงๆ Podolski กล่าวพร้อมกับรอยยิ้ม และความทรงจำที่แฟนบอลเยอรมัน จะจดจำเขาไปตลอดนั่นเอง